สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แกะกล่องเดี๋ยวหมูไม่สุกครับวันนี้เนี่ยมาอยู่กับเกมที่เรียกได้ว่ากล่องใหญ่กล่องหนึ่งแล้วก็เป็นเกมที่ รอคอยมานานมากนะครับที่ เอ่อจะได้สัมผัสมันของจริงนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า My Father's Work นะครับผม เกมนี้ออกแบบโดยคุณ ที ซี Petty ที่ที่สามนะ The Third นะครับผมแล้วก็เป็นเกมจากค่าย Renegade นะครับผมคือเกมเนี้ยมันเข้า Kickstarter ไปน่าจะปีที่แล้วอ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมปีที่แล้วแล้วก็ เอ่อผมชอบในเรื่องธีมแล้วก็ในเรื่องของ อ่าสิ่งที่เขาสื่อว่าในเกมเนี้ยเราจะมีเนื้อเรื่องประมาณเป็นล้านแบบที่เราสามารถเล่นได้ไม่ซ้ำกันอ่ามันจะมีเนื้อเรื่องเยอะมากที่เราสามารถเล่นได้ไม่ซ้ำกันนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่า component ในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งอย่างที่เราจะบอกก่อนคือมันอาจจะมี spoil นะครับผม มันจะมีกล่องบางอันที่จะเป็นเหมือนกล่อง scenario ที่มันจะ spoil ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าต่อให้ spoil เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันทำหน้าที่อะไรในเกมนะครับเพราะมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา มาดูกันว่าในกล่อง My My Father's Work อันนี้นะครับมีอะไรบ้างตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก อย่างแรกเลยปกกล่องสวยงามมากนะครับก็เป็น เหมือนเป็นปราสาทหลังหนึ่งนะครับอยู่บนหุบเขาแล้วก็มีอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะฮะแล้วก็มีสายฟ้าฟาดมาลงหอคอยอย่างนี้ก็อารมณ์เหมือนแฟรงเกนสไตน์อ่ะมันจะกำเนิดแฟรงเกนสไตน์แต่ว่าในเกมนี้มันนอกมันจะมีนอกเหนือจากแฟรงเกนสไตน์เยอะมากนะครับผมนี่คือผม research มากเพราะว่า ผมทำการ research เพราะว่าผมอยากเล่นเกมนี้มากนะครับผมนี้ข้างกล่องก็จะเป็น My Father's Work แบบนี้นะครับเหมือนกันทั้งสี่ด้านเลย โอเคแล้วก็หลังกล่อง นี่หลังกล่องก็จะเป็นเหมือนกับเป็น artwork คร่าวๆไม่ได้บอกอะไรข้างในนะเกมนี้เล่นได้ สองถึงสี่ คนนะครับผมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงแล้วก็เหมาะกับสำหรับอายุสิบสี่ปีขึ้นไปนะครับผมของ Renegade Game มา มาดูกันว่าในกล่องกล่องนี้จะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะครับผมตื่นเต้นมากมาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมนี่อดใจรอที่จะดูข้างในไม่ไหวแล้ว อันนี้ผมทำการห่อปกมาแล้วนะครับผมโดย B-Wish นะครับผมขอบคุณ B-Wish มาที่นั่นด้วยนะครับห่อเนียบมากนะฮะเปิดมาอย่างแรกจะเจอกับ rulebook อู้ rulebook ดีมาก เนื้อสัมผัสมันไม่ใช่ rulebook แบบว่า rulebook กระดาษธรรมดาจะเป็นเหมือนก็เป็นกระดาษแบบ เป็นกระดาษที่เป็นแบบว่า มีความพิเศษมีความหนาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างในเป็นสีสีมีอธิบายมีการอธิบายทุกอย่างนะครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมที่เหมือนแบบเราจะได้รับบทเป็น เอ่อคนสามรุ่น ที่พยายามสร้างเขาเรียกว่าอะไรครับสร้างเอ่อสิ่งประดิษฐ์สิ่งคิดค้น อะไรบางอย่างนะครับให้อยู่รอดภายในสามสามรุ่นให้ได้รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลาน มันคือรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็รุ่นเหลนอ่ารุ่นลูกรุ่นหลานเหลนนะครับผมแล้วก็พยายาม อ่าสร้างสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะครับซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องด้วยว่าเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องในเกมรอบนั้นมันจะเป็นยังไงมันอาจจะ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันในนี้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องในรอบนั้นด้วยนะครับผม อันนี้เป็น rulebook นะ ก็มีประมาณข้างหลังมี icon guide อ่ามี icon guide ข้างหลังให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีมีประมาณเอ่อยี่สิบเจ็ดหน้ายี่สิบแปดหน้า โอเค มา ไปต่อครับ ต่อมาเป็น Village Chronicle ครับ อันนี้จะเป็น map อ่าอันนี้จะเป็น map กระดานที่เราจะได้เล่นในเกมนี้ ซึ่งทำไมมันถึงมาเป็นกระดานมันถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าอย่างในเกมเนี้ย กระดานมันจะเปลี่ยนได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องในเกมที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งนี่เขาเลี่ยมทองมานะครับนี่ ถ้าใครดูถ้าใครเห็นในในในกล้องก็จะเห็นว่ามันมีความมันวาวมากๆนะฮะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคั่น chapter คั่น scenario จะได้ไม่โดนกจะได้ไม่โดน spoil ว่ามีอะไรนะครับ อันนี้เป็น chapter ที่หนึ่งก็คือ the cause of disease นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระดานอ่าเวลาเล่นก็คือมันก็จะพับอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้แค่ด้านเดียวแบบนี้นะครับผม ก็จะมีแบบเป็นพื้นที่ต่างๆให้เราไปลงได้เกมจะเป็น worker placement ก็คือจะเอาตัวคนงานของเราตัวเอ่อคนที่เรามีเนี่ยไปลงตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ทำ action ตามตรงนั้นว่าโน่นนั่นอะไรก็ว่าไปนะครับผม มี map ก็เยอะมากประมาณหนึ่งนะครับผม เยอะเยอะมาหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับบทที่เราเลือกเล่นด้วย แต่ละบทก็จะให้ความ ความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้เป็น The Village Chronicle นะครับผม เป็น map ของด้านนี้ แล้วจะเป็น tile อ่า ก็จะเป็น tile ที่เราไป punch board นะครับผม เกมนี้มันจะมีเทคเยอะค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะครับ มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช้สัญลักษณ์ มันจะใช้สัญลักษณ์เฉพาะที่จำเป็นจริงๆนะครับผม เทคอันนี้เป็น tile ที่เหมือนกับเป็นการอัปเกรดตัวบ้านของเรานะครับผม อัปเกรดตัวห้องแลบของเราให้มีความเก่งกาจมากขึ้น จะมีความเป็น engine building นิดนึงนะครับผมให้มันแบบว่าเก่งขึ้นทำอะไรได้ประโยชน์มากขึ้น แต่มันก็จะมีบางอันที่เป็นเหมือนกับส่งผลเสียต่อบ้านเราเหมือนกันนะครับผม ที่เป็นขอบทองๆพวกนี้จะเป็นของดีนะครับผม แต่ถ้าเป็นขอบเทาๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นคะแนนตอนจบเกม มันก็จะมีบางอันที่เป็นแบบผลเสียตอนจบเกมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมี storage shed อันนี้จะเป็นของเริ่มต้นของแต่ละคนในตัว S นะครับผม โอเค โอเค นี่ถ้าเป็นขอบหินหินอย่างนี้น่าจะเป็นของไม่ดีไหมมันจะมีตัวที่เป็นแบบแฟรงเกนสไตน์ความ creepy นะฮะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็น tile เดี๋ยวค่อยไปแกะ ต่อมา นี่กระดานผู้เล่นนะครับ กระดานผู้เล่น นี่กระดานผู้เล่นนี้จะเป็น dual layer board นะครับผม dual layer ก็คือมันจะมีสอง layer แบบนี้ ถ้าใครรู้จักนะครับ มันจะเป็นสอง layer แบบนี้ มันจะเหมือนแบบเป็น layer พื้น แล้วก็ layer ที่ยกขึ้นมาเพื่อให้สามารถแบบเวลาวางอะไรลงไปแล้วมันจะไม่เขยื้อน มันจะอยู่ในช่องนั้นเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นนี่เป็น player board แต่ละคนอ่ะมันอารมณ์เหมือนกับเป็นบ้านของแต่ละคนนั่นเองนะครับผม ก็จะมีช่องที่เอาไว้ keep track ตัวความสามารถต่างๆ knowledge ตัวนี้จะเป็น knowledge นะครับผม แล้วก็เป็นช่องที่เราสามารถเอาคนไปลงทำ action ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแบบไปลงตรงนี้เปลี่ยน A เป็น B อะไรก็ว่าไป แล้วก็เป็นแบบอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงพวกนี้คือมันจะมีแบบบางคนที่เราเอาเข้าไปแล้วมันเขาจะสูญหายไป อารมณ์เหมือนตีมันจะเป็นประมาณแบบว่า เราส่งมันจะมีคนรับใช้หรือจะมีแบบอ่าภรรยาหรือว่าพูดอะไรคู่ชีวิตของเราใช่ไหมครับผม แล้วพอเขาลงไปพวกเนี้ยมันจะมีเหมือนการ Lost Lost คือสูญหาย เออหมายความว่าคนที่เราส่งไปเนี่ยอาจจะสูญหายไปด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง คือธีมมันจะเป็นแบบเออมัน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 แบบมัน dark ดีแล้วมันก็น่าสนใจดีนะครับผมก็คือเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับการทำทดลองอะไรบางอย่างที่ต้องใช้คนหรือเปล่า เอ๊ะเป็นธีมน่าน่าสนใจดีน่าสนใจดี แล้วก็นี้จะเป็น quarter ก็จะเป็นห้องของเราห้องเริ่มต้นที่เอาไว้เก็บคนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นธรรมดาไม่มีอะไรเนาะ โอเค ก็จะมีสี่คนสี่สี อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีฟ้า ตรงกลางห้องก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ layout ห้องตรงกลางห้องตรงนี้ก็จะแบบแตกต่างกันนิดนึง โอ้หมดเลย หมดเลยก็คือเหมือนกับ ธีมของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นกระดาน กระดานในเกมนี้จะเป็นจิ๊กซอว์นะครับ อ่า มันจะเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้ ตึ้งเห็นไหมมันจะประกบเข้าด้วยกัน มันก็จะมีด้านบนอีกนิดนึง ตรงนี้ก็มันจะมีตรงนี้เอาไว้ใส่อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มี lost ตรงนี้ ครับผมกระดานจะใหญ่นิดนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาประกอบตอนที่ผมเอาออกทั้งหมดแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง อ่า สีเหลือง ห้องก็จะเป็นแบบ dungeon dungeon หน่อยๆ อ่า แล้วก็มีสีม่วง อ่า สีม่วงเกมนี้มีสีม่วงนะจ๊ะ ใครอยากได้สีม่วงเกมนี้มีให้นะครับผม แล้วก็นี่เป็นกระดาน แล้วก็ตัวนับคะแนนใดใดๆนะครับ อ่า อารมณ์ประมาณนี้จะเป็นกระดานแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัว map เนี่ย พอเราได้มาเนี่ย map มันจะไปวาง มันจะเปิดอย่างนี้ แล้วมันก็จะเอาสันห่วงเนี่ยวางตรงช่องแบบนี้ ซึ่งนี่ ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยผืนใหญ่ๆสวยงามมากนะครับผม ถือว่าทำ map ออกมาได้แบบ เออดีมากนะครับผม map ตรงกลางเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะฮะ เท่มากเท่มาก โอเค นี่คือ map ตรงกลางนะครับผม ตัว map เนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นช่องเอาไว้วางตำแหน่งต่างๆ รอบๆเนี่ยก็จะเป็นตัวนับคะแนนอ่าตัวนี้ก็จะเป็น track นับคะแนนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น track เอาไว้แสดงว่าค่าความ creep ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของเราหรืออะไรเงี้ยมันไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ Angry Mob ก็คือเหมือนกับชาวบ้านรู้สึกแบบว่าไม่พอใจกับการทดลองของเราขนาดไหนนะครับผมก็จะมีความ Angry Mob ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยุครุ่นของเราว่าอ่ะเล่นรุ่นที่หนึ่งอยู่เล่นรุ่นที่สองอยู่เล่นรุ่นที่สามอยู่นะครับ แล้วก็ แต่ละรอบแต่ละแต่ละแต่ละยุคเนี่ยก็จะมีเหมือนกับสามสามรอบ แต่ละรอบเนี่ยก็จะแทนถึงช่วงชีวิตคน เช่น ช่วงชีวิตเริ่มต้น ช่วงกลางคนแล้วก็ช่วงตอนบั้นปลายชีวิตนะโอ้คือเกมนี้บอกเลยว่าที่ซื้อมาเนี่ยด้วยเหตุผลเดียวเลยคือธีมมันแน่นมาก คือเราสนใจที่ธีมมันแน่นมากครับผมพอธีมมันแน่นนี่ก็คือแบบว่าอะไรอะไรก็น่าสนใจไปหมดนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือ กระดานการเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น track Insanity น่าจะไว้ใส่ข้างล่างเมื่อกี้ แล้วก็มีสองด้าน อาจจะขึ้นอยู่กับ อ่า นี่ไง มันจะขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เป็น เป็น generation เท่าไหร่ generation แรกๆ ก็จะเป็นเหมือนกับด้านนี้ พอ generation สุดท้ายก็จะกลายเป็นด้านนี้แทนนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ เป็นกระดาน Insanity เป็นกระดานความคลั่งของเรานะครับผมว่าเราทำไปถึงไหน ต่อมาก็จะเป็น ตัว กล่องที่เหมือนจะเป็นใส่ตัวละครนะครับมาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง เกมนี้เขามี tray ทำมาค่อนข้างดีเลยนะ แบบทุกอย่างใส่ได้ เหมาะเจาะมากๆนะผม อันนี้ Turn Sequence อันนี้น่าจะเป็น Player Aid นะครับผมเอาไว้แบบอ่านได้เอาใส่ตรงนี้เนาะใส่ไว้ตรงนี้ Player Aid นะครับผม โอเค เขาเหมือนจะเผื่อช่องมาให้เราสามารถใส่ซองการ์ดได้ด้วยนะ ก็ถือว่าทำโอเคเลยครับผม พวกนี้เป็น miniature ครับผม miniature มีด้วยกัน หก รูปแบบ แต่ว่า คือบอกนี้ฟังนี้ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะได้ฐานกันไปนะผมเกมเนี้ย เวลาเราบอกว่าตัวละครไหนทำมาทำอะทำอะไรนะครับผมเกมนี้มันมีสี่อาชีพแต่แต่เราจะมีสี่อาชีพนะครับผมเราบอกว่าตัวละครไหนทำอะไรเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ของตัวละครนะ มันอยู่ที่ฐานที่เราไปใช้ครับแหมมาให้ดูตรงนี้ ในเกมนี้มันจะมีฐานมาให้ครับผมซึ่งสีใครสีมันก็จะได้ฐานไปฐานมันก็จะมีหลายประเภท อ่ามันจะมีฐานหลายประเภทแบบนี้เลย เช่น ฐานที่เป็นวงกลมแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นคนรับใช้ ฐานหกเหลี่ยมก็จะเป็นตัวเรานะฮะฐานที่เป็น แฉกๆเป็นดาวๆนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น spouse คือเป็นภรรยาเรา แล้วก็ฐานสี่เหลี่ยมอันนี้น่าจะเป็น เอ่อเหมือน gardener อะไรประมาณนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ซึ่งหมายความว่าตัวละครพวกนี้ครับ เราจะหยิบตัวไหนไปเล่นก็ได้ครับผมหกตัวหยิบตัวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดที่เป็นครบเซตไม่จำเป็นครับ หยิบหกตัวไหนก็ได้ เราอยากให้ใครเป็นตัวเราอยากให้ใครเป็นคู่หมั้นเราก็ได้ จะเป็นคู่หมั้นที่เป็นชายชายหญิงหญิงหญิงชายได้หมดเต็มที่นะครับผมเพราะฉะนั้น เกมนี้นี่คือมีความ genderless ประมาณหนึ่งซึ่งเป็นข้อดีของเกมที่ในสมัยใหม่ที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะฮะที่แบบว่าเอ้ยตัวละครไหนก็ได้ แล้วก็ คุณอยากให้ตัวละครนั้นมันเป็นแบบไหนคุณสามารถดีไซน์ได้เต็มที่เลย ซึ่งเออผมว่าเป็น movement ที่น่าสนใจนะครับ แม้ว่า เอ่อไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเข้ากับธีมด้วยนะค่อนข้างเข้ากับธีมนะคือเราธีมอยากให้มันเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่เราเหมือนกันนะครับผมซึ่งอ่ะมาดูตัวละครกันก็มีหกตัวนะครับผมซึ่งอ่ะถ้าปกติก็หยิบไปหกหกอันที่มันลักษณะแตกต่างกันแหละทุกคนก็น่าจะชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เอ่อคนถือตะเกียงหน่อยๆเห็นไหมเป็นคนถือตะเกียงหน่อยๆนะครับ นี่เป็นคนถือตะเกียง ออกมาก็จะมีคุณคุณผู้หญิง อ่าคุณผู้หญิงที่เป็นเหมือนกับ นี่กระโปรงยาวแบบนี้นะครับผม miniature พวกนี้มันจะ sun drop มาแล้วนะครับผมฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไป paint อะไรเพิ่มเติมได้เลยนี่ก็จะเป็นคุณผู้หญิงคนนึงแต่ว่าถือกระเป๋ามานี่จะเป็นแม่บ้านของเราก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นภรรยาของเราก็ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็นี่เป็น นี่เป็นคุณผู้ชายที่แบบว่า <laughs> ข้าพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย แบบกางแขนกางแขนหน่อย แล้วก็มี คุณผู้ชายที่แบบถือไม้เท้าอ่าถือไม้เท้าแบบนี้ นะครับผมอีกมือนึงน่าจะถือผ้าอะไรสักอย่างเอาไว้เช็ดแน่เลย แล้วก็คุณคนสุดท้ายก็จะเป็น ก็จะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ถือที่กำลังชี้นิ้วขึ้นมาแบบนี้อยู่นะครับผม อ่า ซึ่งอย่างที่บอกก็คือ ตัวละครมันไม่ชัดเจนอยู่แล้วว่าอะไรจะเป็นอะไรเราสามารถดีไซน์ได้เต็มที่เลยว่าใครอยากเป็น ตัวเราใครอยากเป็นคู่หมั้นเราอะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่เลยนะครับผม ต่อมาครับก็จะมีโทเค็นต่างๆ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสีของผู้เล่นแต่ละคนเนาะ โทเค็นพวกนี้ก็จะมีอย่างที่บอกเมื่อกี้มีฐานมาแล้วอันนี้ก็จะเป็น token token นะครับผม โทเค็นก็จะมีอันนี้ อันนี้มันจะเอาไว้วางบน player board อ่า มันจะเป็นเอาบนบน player board แบบนี้ อันนี้มันจะเอาไว้แบบ ถ้าจะไม่ผิดมันจะวางเสียบแบบนี้ อ่า มันจะไว้เสียบแบบนี้นะครับผมจะได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ มัน มันก็ดู <laughs> ดู ดูงองแงงอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ แล้วก็จะมีตัวอะไรอีก อันนี้ก็มีให้สี่อันเนาะตามช่อง มีตัวนับคะแนน อ๋อ นี่ตัวเป็น first player นะครับ เป็น first player token มี อันนี้เป็นตัวนับความ angry เป็นตัวนับนู่นนั่นอะไรครับ ก็เป็น เป็น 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 double side เนาะ เป็น double side นะครับผม เป็นโทเค็นแบบ double side แล้วก็เป็นไม้ เป็นโทเค็นไม้นะครับ ไม่ได้เป็น punch board เนาะ โอเค อ่ะ โทเค็นก็ทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็มีการ์ด reference ให้ อ่า reference ก็จะมีพวก อ่า symbol ต่างๆ ที่เราจะเจอในเกม เช่นอะไรได้ อะไรขยับ track ซ้ายขวาเงินอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี reminder ต่างๆ เนาะ แล้วก็เป็น turn sequence ลำดับการเล่นในแต่ละ turn ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผม เกมนี้มันเล่นโดยตัวเองไม่ได้ มันต้องเล่นคู่กับแอปนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แอปในการเล่นคู่ไปด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกมันอาจจะมีบางอย่าง มันบางเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยให้แอปเนี่ย assist เราตลอดเวลานะครับ โอเค อ่ะ นี่ก็คือตัวละครที่เราจะเจอในเกมนะครับผม มาด้านล่าง อันนี้จะเป็นของสำคัญแล้ว อย่างแรกให้ดูตรงนี้ก่อน จะได้ไม่ต้องหยิบขึ้นมานะผมก็คือเป็น deck box อ่า deck พวกนี้ก็คือมันจะเป็น chapter ที่เราสามารถเลือกได้ว่าในรอบนั้นเราอยากเล่นเนื้อเรื่องอะไร ซึ่งก็จะมี สาม เรื่องครับ ก็คือมี The Cause of Disease นะครับ Fear of the Unknown แล้วก็ A Time of War อ่าซึ่งเราสามารถเลือกได้เต็มที่เลยว่าอยากเราเราอยากเล่นเรื่องอะไรเนื้อเรื่องไหนก็เต็มที่เลยนะครับผม ในกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นเดี๋ยวเอามาก่อน ตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะสมมติว่าผมหยิบตัวนี่เลย The Cause of Disease น่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง ในกล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบกล่องแบบฝาแงะฝาแงะแบบนี้นะฮะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าทำไงได้นะครับ <laughs> มันฝาแงะแบบนี้แล้วก็ข้างหลังก็จะบอกอยู่ว่า อันนี้เหมาะการเล่นถึงกี่คนถึงกี่คน มี component อะไรในนี้บ้างด้วยนี่นั่นนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมี component ที่ไม่เหมือนกันนะ แต่กล่องนี้จะมี component ที่ไม่เหมือนกันเลยต่างกันเลยสิ้นเชิงนะครับผม แล้วก็ของที่อยู่ในกล่องเนี่ย อ่าในหนึ่งรอบที่เราเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับผม มันจะมีแค่บางอย่างเท่านั้นที่ถูกใช้นะครับบางอันมีโทคงโทเค็นอะไรมาให้ มีการ์ดเพิ่มมาให้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค อ่ะ ไม่โดน spoil ไม่รู้ถือว่าไม่รู้เลยเลย เพราะว่าต่อให้เห็นก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันเล่นยังไงนะครับผม เพราะต่อให้รู้ก็ไม่รู้อยู่ดีว่า มันตรงกับเรื่องที่เราได้หรือเปล่านะครับผม โอเค อ่ะนี่ก็จะเป็นมีสาม chapter แต่ละ chapter มีความแตกต่างกันไปนะครับ ต่อไป อันนี้เป็น component ทรัพยากรต่างๆ ที่เราจะได้รับในเกม โอ้หนักเหมือนกันนะ หนักเหมือนกันนะฮะ มาดูกันข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่อู้ อย่างแรกที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ token cube พวกนี้ <laughs> ไม่ใช่อ่ะแต่ cube ก็มีสีสีนะ ก็จะเป็นแบบแทน knowledge ต่างๆที่เราจะได้นะครับผมพวก knowledge ที่อยู่บนกระดานผู้เล่นตรงนี้เนาะ ที่ หรูเลยนะครับหรูเลยอย่างแรกก็คือนี่ครับ นี่ มันเป็นมันเป็นทรัพยากรหนึ่งอย่างเหมือนกันมันเหมือนกับเป็นขวดขวดขวดน้ำยาอะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งเปิดจุกเอาไปใส่เอาอะไรใส่ไปข้างในก็ได้เหมือนกันนะเปิดจุกใส่ได้นะครับผม เยอะมากดีมากนี่ถือว่าเอาไปใช้งานจริงได้ด้วยนะไม่ใช่แค่เอาไปเล่นในเกมเนี่ยนะไปใช้งานจริงทำมาได้เหมือนกันนะครับผมมันจะเป็นกรอบขวดเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือจะมีโทเค็นครับโทเค็นก็จะมีโทเค็นที่เป็นโลงศพ อ่าโทเค็นโลงศพแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ เยอะพอสมควรเยอะพอสมควรนะฮะ โทเค็นสัตว์ซึ่งก็จะเป็นปริ้นด้วยนะครับมีปริ้นด้วยแล้วก็ เอ่อน่าจะต่างกันหมดเลยไม่ซ้ำกันเลยโทเค็นสัตว์นี้น่าจะต่างกันหมดเลยนะครับต่อไปเป็นโทเค็นเกียร์โทเค็นเกียร์นี้เหมือนจะเป็น เหล็กนะครับผมเป็นเหล็กเลย เช่นเดียวกับเหรียญเงินตรงนี้เหรียญเงินตรงนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันมีเหรียญห้า อ่าเหรียญห้านะครับผมอันนี้น่าจะเหรียญหนึ่งใช่ไหม อ่านี่เหรียญหนึ่งเป็นเงินหมดเลย ครับผม แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นโทเค็นเนาะเป็นโทเค็น cube ต่างๆใดๆนะครับผมโอเค สวยมากครับสวยมากหรูมาก ถือว่าโอเคมากนะครับ สุดท้ายครับท้ายกล่องครับก็จะเป็น deck ของการ์ดที่เราจะเจอในเกมนะครับผม deck ของการ์ดในเกมมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สามอันก็คือมีการ์ด A การ์ด B การ์ด C อย่างนี้นะฮะ ซึ่งหน้ากล่องนี้ของกล่องเป็นของเกม Trace นะครับผมเขาจะเขียน A B C มาให้เราแล้วอ่าเวลาเราเก็บการ์ดจัดเก็บเวลาเราชำการ์ดด้วยนั่นอะไรเราก็แค่ดึงอันนี้ออกมาแล้วก็ตั้งแล้วเล่นได้เลยนะครับผมก็จะสะดวกมากแล้วก็จัดเก็บก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเนาะแล้วก็เขาเผื่อพื้นที่มาให้สำหรับในการใส่ซองด้วยอ่าเพราะฉะนั้นมันจะมีแบบความ ตื้นลงไปนิดนึงความเขาเรียกว่าอะไรความลึกลงไปนิดนึงให้เราสามารถใส่ซองแล้วมันจะไม่ฟูขึ้นมาเกินนะครับผม นี่เป็นการ์ด A B C เนาะ A B C อ่าอะไรตรงนี้ ตึ๊บโอเค การ์ดก็พอสมควรไม่เยอะมากแล้วก็หมดแล้วท้ายกล่องก็เป็นอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าเอาไปใส่อะไรแต่อาจจะมีอะไรสักอย่างที่เราจะไม่รู้ในอนาคตนะครับผม หมดแล้วโอเคครับ หมดเรียบร้อยครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดในเกมเดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับนี่ก็คือตัว My Father's Work นะครับเป็นเกมที่เฝ้ารอมานานมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับคิดว่าจะได้กาง ในเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อยากกางแล้วนะครับอยากเล่นแล้วถ้าไม่เล่นคนเดียวได้ได้จะเล่นไปแล้วนะฮะ มาก็ นี่ก็คือการแกะกล่องของตัว My Father's Work นะครับชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้นะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่กับการแกะกล่องเกมหน้าครับจะเป็นเกมอะไรติดตามได้ครับทางช่อง Board Band Studio ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ